อันได้ภาษาได้สามภาษาหรือนี่
เออมาแบกมาแบกแบก
อันภาษาซ้ำสูงมันก็เอิ้นม้าม้าม้าบ้านข่อยเอิ้นสิม้าม้าหน่องๆเนาะ
มา มากันไปพุ่น
เออม้า
ตัวมา
ม้า บัดนี้อั่นพ่อเพิ่นได้ว่าอยู่
มา
เอามาแบกกันเร็ว
พ่อเพิ่นว่าโอ้ฉันเว้าหน่องซะเนาะสาวซ้ำสูงนี่เนาะว่านะ
หมา
อืมบัดนี้อั่น ภาษาอังกฤษก็ได้เด้ล่ะ no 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 เพิ่นว่า
เด้ เออได้เรื่อง
no no ได้ no no สิ no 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 <laughs> เพิ่นสู้
เจ้าเนี้ย
ติดตามเยอะนะน้องแฝด
เลี้ยงง่ายบ่ยายเลี้ยงง่ายจ้า
มาเลยนี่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  เออมาเลยมาเลยมาเลยนี่นี่
ขอบคุณค่ะ
น่ะไปเลยนี่
เลี้ยงซอยกันล่ะพี่น้องเอ้ยหลายคนหลายเสาหลายงามคือว่าล่ะผู้จังหนึ่งก็
นาน
ฉลาดคนละอย่างข่อยก็บ่แม่นฉลาดหมดซุแนวเดะข่อยก็ ข่อยก็ฟังหมู่เจ้าอยู่ฟังเสียงหมู่เจ้าบอกมาข่อยก็เลี้ยงตามหมู่เจ้าอยู่ มันดีคนละแนว
มาไปนี่เอามาหรือมา
กลับขอนแก่นแล้วจ้าตอนนี้อยู่ขอนแก่น เป็นคนภาคกลางอ๋อค่ะ
เกือบไม่ตาย
แกงเห็ดไปถวายพระที่วัดพะนะพ่อ
เกือบ เกือบไม่ตายครับเจ้าอาวาส
ป้าเหยียบทั้งว่าลงโจ
แม่หลวงตาเป็นไงมั่งล่ะ ยายแตนมาหาหลานติ มาหาแอดมินข่อยแล้ว
แอดมินเป็นคุณครู
แม่เพ็ญ โทรศัพท์ข่อยมีปัญหาข่อยก็แล่นหาเพิ่นแล้วแหละ โทรหาเพิ่นบ่รับยามหนึ่งเพิ่นก็รับยามหนึ่งเพราะเพิ่นยากเพิ่นก็ เนี่ย
เราได้มันออกอากาศแล้ว
ออกอากาศ
ใกล้จะหมดแบตหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะดูซิใกล้จะหมดแบตแล้วนี่ดูเลย
เดินเดินเดินมาหาเฮาดูดูย่างมาหาเฮาดูดูนี่ก็เอิ้นอันนันเด้ออัน
ป่านนี้
อันนั้นเด้อ
นันเด้อ อันนันเด้อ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 เฮ้อดึงดึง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 
แต่ว่าจุดจังไดล่ะ
เออเฮ้อดึงดึง
แต่ว่ามาแล้วใส่มันเฮาก็ได้
เฮ้อดึงดึงเฮ้อดึงดึงเฮ้อดึงดึง
จ๋า
อ๋อแล้วหัวตะเข่ามาติดตามตัวนี่ยายนี่บอกแล้วแน่ว่าเราเป็นลูกของแอนบอยเด็กน้อยสองคนนี่เป็นลูกของแอนบอยถูกต้องแล้วนะคะ
จ๋า จ๋า จ๋า
เป็นหลานยายแตนนี่แหละจ้า
จ๋า
เขาไปฝากอันท้องอยู่หม่องอื่นอืม เขาเพิ่งกลับมาหากัน เด็กน้อยสองคนนี่เขามีวาสนาดี
จ๋า จ๋า
จ้า
จ๋า จ๋า